หายใจออก หายใจเข้า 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 หายใจเข้า
อาจารย์เต้ค่ะ
ครับ
หายใจไม่ทันค่ะ
หายใจไม่ทันนะเพราะฉะนั้นหายใจออก
ใช่ค่ะ
ออก ออก เยอะไปไหม
เยอะไปอีกแล้วค่ะ
<laughs>
วันนี้อาจารย์เต้พาหนูมานั่งสมาธิเหรอคะ
ไม่ใช่ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการหายใจกัน มิโกะหายใจไปทำไมเนี่ย
ดำรงชีพค่ะ
โอ้ ใช่เลย ดำรงชีพคือยังไงอะ
ดูแค่ว่าเวลาเรากั้นหายใจเหมือนเราจะตายอะค่ะ
สิ่งที่เราต้องการคืออากาศ จริงๆในอากาศก็คือออกซิเจนถูกไหม เราออกซิเจนเข้าไปบวกกับอาหารที่เรากิน เอาไปสร้างสารพลังงานสูงที่ชื่อว่า เอ ที พี ที่จะทำให้เราสามารถจะขยับเขยื้อนได้ และเราก็สร้างคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเป็นของเสีย แล้วเราเอาออกซิเจนมาจากไหนล่ะ
เอามาจากพืชหรือเปล่าคะ
แล้วพืชพืชเขาสร้างออกซิเจนออกมาเหรอครับ หรือยังไง
พืชจะเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปแล้วก็ผลิตออกซิเจนออกมาค่ะ
เคยเห็นไหมว่าเขาเอาออกซิเจนออกมาจริงๆอะ
ไม่เคยเห็นค่ะ เคยเห็นแต่เป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นแบบนี้แล้วเขาไม่ได้มีการหายใจเข้าหายใจออกอย่างเราใช่ไหม
ไม่เห็นว่าปอดเขาขยับอะไร
เพราะเขาไม่มีปอดแต่เขามีช่องทางในการที่จะเอาอากาศเข้าไปแล้วก็ปลดปล่อยออกซิเจนออกมา
ค่ะ
เคยได้ยินคำว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงไหม
เคยค่ะ
คืออะไรอ่ะ
เป็นการดูดแสงเข้ามาเพื่อ ผลิตออกซิเจนหรือเปล่าคะ
เพื่อสร้างอาหารสิ่งที่พืชทำนะครับก็คือใช้รงควัตถุที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ในการที่จะดูดซับพลังงานแสงเพื่อจะไปรวมคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำเข้าด้วยกัน
คลอโรฟิลล์ ค่ะ
แล้วกลายเป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วสิ่งที่พืชสร้างด้วยนอกจากคาร์โบไฮเดรตคือออกซิเจนและออกซิเจนนั้นจะถูกปลดปล่อยออกมาเพื่อจะให้พวกเราได้ใช้
ค่ะ
อยากลองทำไหม
อยากมากๆเลยค่ะ
อยากมากๆเลยวิธีการง่ายๆเลยถ้าเราเอาพืชที่มันอยู่อาศัยอยู่บนบกเนี้ยเราอาจจะมองไม่เห็นว่าเขากำลังปลดปล่อยออกซิเจนออกมาแต่ถ้าเราใช้พืชที่อยู่ในน้ำเราจะมองเห็นเป็นฟองอากาศเลยล่ะว่าเขากำลังหายใจเอาออกซิเจนออกมาแถวนี้มีมีพืชที่อยู่ในน้ำบ้างไหมเนี่ย
อ้อหนูเจออัน
โอ้ยใครเตรียมไว้ให้เนี่ยนี่โอ้โหนี่คือเรียกว่าอะไรครับ
<laughs> เออสาหร่ายหางกระรอกค่ะ
ทำไมถึงเรียกว่าสาหร่ายหางกระรอกมิกิมิโกะทราบไหม
มันเหมือน หางกระรอกค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับมิโกะครับช่วยผมหน่อยเราจะทำการทดลองกันแต่ก่อนที่จะเอาสาหร่ายหางกระรอกขึ้นมาเราเอาอุปกรณ์มาก่อนดีไหม
ดีค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ไม่มีอะไรมากเลยขวดโหลสูงๆใหญ่ๆหน่อยแบบนี้เนาะนะครับแล้วก็เราก็จะมีกรวย
ค่ะ
กรวยใสๆเช่นกันวางตรงนี้เลย แล้วเราก็จะมีหลอดทดลองนี่ใหญ่นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขอเสียบไว้ตรงนี้ก่อน
ว้าว
แล้วเราก็จะมีเบกกิ้งโซดาด้วย สงสัยแล้วสิจะเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยว
ปกติหนูเห็นเอาไว้ทำขนมอะค่ะ
เอาไว้ทำขนมใช่ไหมเบกกิ้งโซดานะครับสูตรทางเคมีก็คือโซเดียมไบคาร์บอเนตเราจะใช้โซเดียมไบคาร์บอเนตเนี่ยครับลงไปละลายในน้ำเพื่อจะให้เป็นแหล่งที่จะให้คาร์บอนไดออกไซด์สำหรับพืชในการหายใจของเขา
ใช่ค่ะ อาจารย์เต้คะหนูมีอีกคำถามหนึ่งค่ะว่า
ครับ ครับ
ทำไมอุปกรณ์ต้องใสอะคะ
ช่างสังเกต เรากำลังจะทดลองเรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสง เพราะฉะนั้นแสงเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะให้พืชเขาเนี่ยดึงพลังงานจากแสง เพื่อจะรวมคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำเข้าด้วยกันให้กลายเป็นคาร์โบไฮเดรตนั่นก็คือแป้งหรือน้ำตาล
ค่ะ
แล้วก็คายออกซิเจนออกมา ถ้าอุปกรณ์ของเรามันทึบแสงหมดเลย นั่นแปลว่าเราจะไม่ยอมให้พืชเขาได้หายใจเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นจึงต้องใส่ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ถ้าจะหาอุปกรณ์อื่นๆ ที่ไม่ใช่ลักษณะที่เป็นอุปกรณ์วิทยาศาสตร์แบบนี้ลองทำเองที่บ้าน เอาให้แน่ใจว่ามันใสนะครับ
ค่ะ
โอเคนะ
โอเคค่ะ
มิโกะพร้อมไหมยังที่จะช่วยผม
พร้อม
เริ่มจากการหยิบเอาสาหร่ายหางกระรอกขึ้นมาเลยครับ
ได้เลยค่ะ เออสอง
มาเลยหยิบมาเลย
สาม สี่ ห้า แล้วก็หก
นั่นแหละ แล้วมิโกะครับ มิโกะม้วนเขาเลยครับ ม้วนเขาเลยครับ
ม้วน
แล้วเราจะใส่ลงไปในกรวยเนี่ยครับ ใส่ลงไปในกรวยแบบนี้เลย นั่นแหละ ดูแน่นๆดีแล้วนะนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือ เราจะเอากรวยที่มีสาหร่ายหางกระรอกเนี่ยครับ เราจะใส่เข้าไปในโหลนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลงไปนะครับ แบบนี้ทะแนม
ว้าว
แล้วเราก็จะเติมน้ำครับ เราจะเติมน้ำลงไปให้สูงจนกระทั่งท่วมปากกรวยตรงนี้ด้วย
มิด โอเคค่ะ
โอเคนะ แต่น้ำที่เราจะใส่ลงไปเนี่ย เราจะผสมเบกกิ้งโซดาลงไปด้วย เพื่อจะได้เป็นแหล่งในการที่จะให้คาร์บอนไดออกไซด์กับพืชในการหายใจเนาะนะครับ เราต้องการโหลอีกสักโหลหนึ่งนี่เลยนะครับ มิโกะครับ มิโกะตักน้ำมาให้เต็มโหลเลยครับ
โอเคค่ะ น้องปลา <laughs>
น้องปลา น้องปลาขอตักน้ำหน่อย
งู
เอาแต่น้ำไม่เอาปลาเนาะ
<laughs>
<laughs> มา เรียบร้อยทีนี้เราจะน้ำที่ตักขึ้นมาเนี่ยสักประมาณลิตรหนึ่งโดยประมาณนะครับ เราจะใช้เบกกิ้งโซดาด้วย
ค่ะ
ใส่ลงไปในน้ำประมาณหนึ่งลิตรนะครับ นี่เลยครับมิโกะครับหนึ่งช้อนโต๊ะจัดมาครับ
โอเคเลยค่ะ
นี่เลย สุดยอดท่าทางชำนาญ
<laughs>
มิโกะครับ มันยังไม่ละลายเลยทำไงดีครับ
มือเลยค่ะ
มือเลยเนาะ
<laughs>
พอเบกกิ้งโซดาละลายหมดแล้ว เราจะเทน้ำลงไปในขวดโหลที่จะใช้ในการทดลองของเราเลย
ได้เลยค่ะ
มิโกะครับ ช่วยผมหน่อย
อืม
ตอนนี้ น้ำของเราท่วมปากกรวยเรียบร้อย สิ่งที่เราจะทำก็คือรอให้เขาเริ่มหายใจ เมื่อสาหร่ายหางกระรอกหายใจเนี่ยเราจะเริ่มเห็นเป็นฟองอากาศเลยครับ
ค่ะ
ฟองอากาศเนี่ยมันก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็จะลอยขึ้นมา
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่มีอะไรครอบปิดไว้เลย เราก็คงจะไม่สามารถจะกักอากาศไว้ได้หรอกถูกไหม
ใช่ค่ะ
เราจะใช้หลอดทดลองนี่แหละครับ ในการที่จะเป็นตัวกักอากาศเอาไว้ แต่ก่อนที่จะเอาหลอดทดลองเนี่ยครับครอบลงไปที่ปลายของกรวยเนี่ยเราจะเติมน้ำลงไปให้เต็มในหลอดทดลองนี้ซะก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
ผมขอทำนะมิโกะผมอยากมีส่วนร่วมบ้าง
ได้ได้ค่ะ <laughs>
เติมน้ำให้เต็มเลยนะ หลังจากนั้นเอามือปิดอุดเอาไว้เลยครับ เอามืออุดไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็คว่ำลงแบบนี้ เพื่อจะลงไปครอบที่ปากของกรวยครับ ทะแด
เย่
เย่ ตอนนี้ เราก็จะปล่อยให้สาหร่ายหางกระรอกเขาหายใจอย่างมีความสุข เราปล่อยเขาทิ้งไว้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ อยากจะให้สาหร่ายหางกระรอกของเราเนี่ยอยู่ในที่ที่ได้รับแสงเต็มที่ เขาจะได้หายใจได้อย่างเต็มที่ เราจะได้ออกซิเจนที่ถูกกักเอาไว้ในหลอดนี้ เรารอดูกันครับ หาที่ที่มันสว่างสว่างเลยลูก สว่างสว่างตรงไหนแล้ววางเลย
เอาตรงข้างหน้าก็ได้
เอาตรงข้างหน้าเลยนะปลายครับปลาย สว่างที่สุดเลย ให้เขาได้โดนแสง ให้เขาได้รับแสง
นี่
เอาเลย
เย้
ตรงนี้นะเราจะได้แสงเนาะนะครับ เราจะทิ้งเขาไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมง
โอ้ว้าว หนึ่งชั่วโมง
แล้วเราจะกลับมาเช็คดูว่าเขาหายใจดีหรือเปล่า โอเคปะ
ได้เลยค่ะ
มา
โหอาจารย์เต้คะ
เป็นไงครับ
ออกซิเจนเยอะมาก
นี่เลยนี่
ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
นี่มิโกะมิโกะเอาอากาศเติมลงไปในในในหลอดทดลองนี่หรือเปล่า
เปล่าเลยค่ะ
ไม่ใช่เลยใช่ไหม
มันเป็นเอง
แล้วมิโกะได้สังเกตหรือเปล่าว่าตอนที่มีแดดจัดๆเนี่ยฟองอากาศมันขึ้นมาเยอะไหม
ขึ้นมาเยอะกว่าตอนที่อยู่ในร่มค่ะ
ขึ้นมาเยอะแสดงว่าการที่มีแสงเยอะแสงน้อยก็มีผลต่ออัตราการหายใจของพืชอยู่ด้วยเหมือนกันถูกไหมครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมิโกะรู้ไหมว่าไอ้สิ่งที่อากาศที่อยู่ตรงเนี้ยมันคืออะไรอะครับ
มันคือออกซิเจน
มันคือออกซิเจนเพราะเรารู้ว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงพืชดึงเอาพลังงานจากแสงมารวมคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำเข้าด้วยกัน
ค่ะ
แล้วสร้างเป็นอาหารบวกกับออกซิเจน ออกซิเจนก็จะถูกปล่อยปลดปล่อยออกมา และกลายเป็นฟองปุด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 ขึ้นมาถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะทดสอบยังไงดีว่าอากาศที่ถูกกักเอาไว้ในหลอดเนี่ยเป็นออกซิเจน
หนูเคยได้ยินมาว่าไฟมันมีคุณสมบัติแบบว่าออกซิเจนมันไปโดนมันมันจะช่วยให้ไฟติดได้ค่ะ
โอ้โห เหมือนนัดกันเลย ผมมีเทียนอยู่ข้างหน้านี้เลย
<laughs>
เออทำยังไงดีตอนนี้มีไฟยัง
ยังไม่มีค่ะ
เดี๋ยวผมจะเสกให้ไฟมานะครับ
โอเค
<coughs> ใช้ไฟแช็กดีกว่านะ
<laughs>
<laughs> นี่เลยผมมีไฟแช็กมาด้วย
ว้าว
นี่เลย
มุย
เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะต่อไม้ขีดนะ เอาไม้ขีดต่อไฟจากเทียนตรงนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเอาไม้ขีดนั้นไปจ่อที่ปากของหลอดทดลองนี่ครับ ถ้าในหลอดทดลองนั้นน่ะ มันกักออกซิเจนไว้ ออกซิเจนที่ถูกกักอยู่ในหลอดนั้นจะทำให้ไฟของไม้ขีดเนี่ย
วู
มันวาบขึ้นมา โอเคป่ะ
โอเค
พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
มิโกะครับ เดี๋ยวผมย้ายโหลนี่มาใกล้ๆผมนะนะครับ
ได้
แล้วเดี๋ยวผมจะเอาก้านไม้ขีดนะครับ
ค่ะ
จุดไฟจากเทียน แล้วผมจะเอาเปลวไฟจากก้านไม้ขีดนะครับ ไปจ่อที่บริเวณปากของหลอดทดลองเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ถ้าข้างในมันเป็นออกซิเจน มันจะทำให้เปลวไฟนี้วาบขึ้นมานะ
ค่ะ
เอาใจช่วยผมด้วยนะ
ค่ะ
มา ผมเอานิ้ว
เออตื่นเต้น
อุดปากหลอดด้วยกัน จุดไฟแล้วนะ เดี๋ยวผมปล่อยน้ำออกไปก่อน นะครับ จุดไฟ ไปจ่อที่
ปากหลอดทดลอง
ปากหลอดทดลอง วาบขึ้นมาเลยใช่ไหมเป็นไง
โอ้
แสดงว่าอากาศที่ถูกกักอยู่ในหลอดแก้วนั้นคืออะไรครับ
ออกซิเจนค่ะ
ออกซิเจน เมื่อกี้มิโกะเห็นแสงสว่างวาบชัดเลย
เห็นค่ะ
เห็นนะ แต่น้องๆทางบ้านอาจจะมองไม่ทัน
ค่ะ
เดี๋ยวเราโชว์ภาพ slow motion ดีไหม
ได้เลยค่ะ
ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราดูภาพ slow motion ด้วยกัน นั่นเลยผมกำลังเอาไม้ขีดไปจ่ออยู่เลยใช่ไหม นั่นไงมันวาบขึ้นมาแล้ว
โอ้
ใช่ป่ะ
เห็นใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นการบอกว่าอากาศที่อยู่ในหลอดนั้นเป็นออกซิเจนออกซิเจนช่วยให้ไฟติดแต่ไม่ติดไฟ
ออกซิเจน ติดไฟ
วันนี้มิโกะได้เรียนรู้อะไรบ้างเนี่ย
ก็ได้เลยรู้ว่าพืชเขาจะเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นคาร์โบไฮเดรตหลังจากนั้นก็จะเป็นออกซิเจนออกมาให้เราได้ไปใช้ค่ะ
สุดยอดแล้วเขาใช้พลังงานจากไหนในการที่จะเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายมาเป็นอาหารบวกกับออกซิเจนน่ะ
ใช้แสงค่ะเป็นการสังเคราะห์แสง
สุดยอดมาก วันนี้หวังว่าน้องๆจะได้เรียนรู้สิ่งที่มิโกะได้เรียนรู้ แล้วลองกลับไปทำที่บ้านเองเนาะ
ค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ
มิโกะอยากรู้อะไรอีก เดี๋ยวเราจะได้ลองทำกันในคราวต่อไป
วันนี้หนูก็ได้รู้แล้วค่ะว่าพืชหายใจยังไงก็ถึงแม้เราจะมองไม่เห็นแต่ว่าพอหนูได้ไปทดลองหนูก็รู้เลยว่าเขาเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปเปลี่ยนเป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ออกมาเป็นออกซิเจนให้เราได้ใช้ค่ะ
อย่างนี้น้องๆทางบ้านจะลองทำเองได้ไหมอะ
ได้ค่ะอุปกรณ์นี่ง่ายๆมากเลยค่ะแล้วก็สนุกมากๆ
นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องรักษาป่าเอาไว้ เพราะป่าเป็นแหล่งที่ผลิตออกซิเจนสำหรับเรา
ค่ะ
และไม่ใช่สำหรับเราเท่านั้น สำหรับสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตในโลกนี้ด้วยเลย มิโกะอยากรู้อะไรเพิ่มไหมเนี่ย
อยากรู้เรื่องการหายใจของงูค่ะ
ทำไมถึงอยากรู้เรื่องการหายใจของงู
หนูเห็นอยู่ตัวนึงอะค่ะ
เฮ้ยถามจริง <laughs>